สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงดวงความรักตามวันเกิดนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เดือนแห่งความรักนะครับผม โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ สวัสดีชาววันพฤหัสบดีทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับ ความรักคนมีคู่ ความรักคนมีคนคุย และความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ หมอตุลได้ทำ timestamp มาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอบอกแนวทาง ขอแสดงทัศนคตินะครับ เกี่ยวความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางประกอบคำทำนายนะครับ ความรักดีๆนะครับ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายอมรับตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับ คนเรานั้นเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะเพศชายและเพศหญิงนะครับ อย่างเพศชายเกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับ ฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับ อย่างเพศหญิงนะครับ เกิดมาก็จะมีร่างกายที่อ่อนโยนอ่อนนุ่มนะครับ ฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ เพื่อจะได้เอาไว้ดูแลให้ความอบอุ่นแก่สมาชิกในครอบครัวนะครับ เกิดมาก็แตกต่างกันนะครับ การเลี้ยงดูประสบการณ์ชีวิตก็แตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่จะต้องยอมรับอีกก็คือ ข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับ พอยอมรับในข้อเสียยอมรับในตัวตนแล้ว ก็มาหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับ ปรับปรุงข้อเสียซึ่งกันและกัน มันก็จะมีคำที่เรียกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนะครับ หรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าศีลเสมอกันนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับ เช้า วันพฤหัสบดีด้วยนะครับ ขอดวงความรักคนที่มีคู่แล้วนะครับ ของชาววันพฤหัสบดี ด้วยนะครับผม โอ้ <laughs> แม่ ดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีนะครับ เปิดเดือนกุมภาพันธ์มาก็มีพลังบวกบวกเลยนะครับ ถึงสองใบด้วยกัน พลังแรกเลยพลังของ The World นะครับ The World เนี่ยกับความรักนี่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีงามมากๆเลยนะครับ จะเป็นพลังของการมองกันในแง่ดีนะครับ ความอ่อนโยน ความเป็นมิตรความเป็น feminine นะครับก็คือคุณและคนรักเนี่ยจะมีการมองกันอย่างแง่ดีเลยนะครับแล้วก็ดูแลกันแบบอบอุ่นหัวใจเลยนะครับพลังของ The World เนี่ยเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์เพศหญิงเลยนะครับรูปนี้ก็จะเป็นรูปเพศหญิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามันเกิดขึ้นนะต่อให้คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับมันก็แสดงการอ่อนโยนซึ่งกันและกันได้นะครับมันคือการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับเอาใจเขาใส่ใจเราเอาใจเราใส่ใจเขามองกันในแง่ดีนะครับดีแบบโอ้ยมีความสุขนะครับในบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นคู่รักทางไกลก็เป็นไปได้นะครับอาจจะอยู่กันในแดนไกลแต่ปัญหาเรื่องระยะทางไม่มีสำหรับคู่รักของคุณเลยนะครับต่อให้อยู่กันคนละที่คนละจังหวัดคนละประเทศอะไรกันก็ตามนะครับเพราะต่างฝ่ายนะครับต่างมองกันในแง่ดีต่างไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับแถมยังศีลเสมอกันอีกอย่างที่หมอตุลพูดไว้ในช่วงต้นคลิปเลยนะครับเหมือนคุณและคู่รักหาจุดตรงกลางเจอกันได้นะครับจูนกันติดทำให้นะครับมีความสุขในความรักแบบ หวานชื่นตั้งแต่เข้าเดือนแห่งความรักมาเลยนะครับแถมนะครับเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนใกล้ๆวันความรักโอ้โหความเป็นกัลยาณมิตรมาอีกนะครับในบางคู่เนี่ยอาจจะได้ไปฉลองวันวาเลนไทน์ซึ่งกันและกันเลยนะครับเข้ากับเพื่อนฝูงเขาได้ดีเข้ากับครอบครัวเขาได้ดีมองกันในแง่ดีหวังดีซึ่งกันและกันอีกนะครับมีสามถ้วยเข้ามานะครับสามถ้วยนี่ก็เป็นพลังแห่งความเป็นกัลยาณมิตรซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันกับความรักนะครับเพราะความรักที่ดีจะต้องเริ่มจากการคิดถึงเขาในแง่ดีก่อนนะครับอ่าจะไปคิดถึงเอาตัวเราเป็นที่ตั้งอย่างนี้นี่ความรักไม่ยั่งยืนนะครับแต่ถ้าว่าเราคิดถึงกันและกันในแง่ดีนะครับอยากส่งเสริมซึ่งกันและกันอยากผลักดันขึ้นซึ่งกันและกันอยากดูแลกันอย่างนี้เลยนะครับเป็น King of Pentacles นะครับ มันก็จะเกิดความรักที่รู้สึกอบอุ่นนะครับรู้สึกอบอุ่นหัวใจรู้สึกแบบว่าโรแมนติกรู้สึกว่ามันสามารถที่จะคุยกันได้แทบทุกเรื่องเป็นได้หมดทุกอย่างนะครับเป็นได้ทั้งคนรักเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งพี่น้องเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหมชอบค่อนข้างจะอบอุ่นจน น่าอิจฉาเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่รักชาววันพฤหัสบดีเดือนแห่งความรักนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขกับความรักมากๆนะครับมีพลังแห่ง Lover มาอีกนะครับในช่วงปลายเดือนนะกลางเดือนว่าสวีทกันแล้วปลายเดือนสวีทกันหนักกว่าเดิมอีกนะครับมีพลังแห่ง Lover พลังแห่งความเป็นคู่รักนะครับพลังแห่งความเริ่มต้นทางความรักพลังหนึ่งถ้วยนะครับก็หวานหวานกันอีกนะครับหวานหวานต้นเดือนต้นเดือนหวานแล้วนะครับกลางเดือนหวานหวานปลายเดือนหวานหนักเลยนะครับแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้นะครับเป็นคู่บุญคู่บารมีคุณเลยนะครับมีการให้ซึ่งกันและกันอีกต่างหากไพ่ของคุณนี่ออกแนวของการดูแลกันแบบอบอุ่นหัวใจเอาใจใส่นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับไพ่ของเนื้อคู่แต่ไพ่ประกบดีหมดเลยก็จะเป็นคู่บุญคู่บารมีส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับส่งมาจากอดีตชาติเลยนะครับสำหรับคู่รักของชาววันพฤหัสคนนี้นะครับแล้วก็อาจจะได้วนเวียนกันจบภพชาตินี้ต่อเลยก็เป็นไปได้เพราะว่ามาประกบคู่กับไพ่ Lover นะแม่จะเป็นเดือนที่ความรักคุณหวานโรแมนติกจนแบบว่าแม่ใครเห็นใครก็อิจฉานะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครั บแต่คนมีคู่นี่หวานนะครับหมอทายทำนายไปก็เขินไปนะครับเอาคนมีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีสถานะกันหรือคบหาดูใจกันอยู่นะครับอ่ะขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับ ชาว วันพฤหัสบดีด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับ ชาว วันพฤหัสบดีด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับสำหรับชาวคนที่มีคนคุยนะครับแม่ ความรักของชาวคนมีคู่นี่เขาเริ่มต้นเดือนมาอย่างสวีทนะครับแต่คนที่มีคนคุยเนี่ยมันมีพลังของการที่มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับไม่รู้ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเสน่ห์รุนแรงมีตัวเลือกในชีวิตเยอะพอสมควรนะครับคนคุยมันก็เลยรู้สึกยังลังเลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณเนี่ยมันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะนะเพราะว่าตัวเลือกมันเยอะแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาเนี่ยเจอกับสายนี้นะครับสายเสน่ห์แรงสายเจ้าชู้นะครับคุณจะต้องทำยังไงครับคุณจะต้องมีสิ่งนี้นะครับมีความมั่นคงทางอารมณ์นะครับคุณจะต้องนิ่งนะครับอ่าการจะสยบพวกหนุ่มหรือสาวที่เสน่ห์แรงได้นะครับคุณจะต้องเป็นความมั่นคงทางอารมณ์คุณจะไปแสดงอาการหึงหวงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่านะครับตัวเลือกเขาเยอะนึกออกไหมใครไปถึงไปอะไรเขาก็จะรู้เลยนะครับว่าอ่าคุณชอบเขาคุณรักเขาหลงเขามากนะคุณต้องนิ่งอ่ะพูดง่ายๆนะครับนิ่งอะไรก็ไม่สนใจอ่ะอยากเจ้าชู้เจ้าชู้ไปยังไงฉันเป็นสถานะฉันไม่ได้อะไรกับเธออยู่แล้วอ่าอย่างนี้นะครับเขาถึงจะมาไหลเข้ามาทางคุณได้นะครับคุณต้องมีความแข็งแกร่งนั่นเองครับรักแบบแข็งแกร่งนะครับอย่าไปโหยหาอย่าไปไล่ตามอย่าไปอะไรเลยนะครับยิ่งเขามีตัวเลือกในชีวิตเยอะถ้าเป็นฝั่งเขานะถ้าเป็นฝั่งคุณนะครับโอ้โหสบายเลยนะครับตัวเลือกก็เยอะทั้งแข็งแกร่งทั้งอะไรนะครับโอ้ยสบายมีโอกาสจะพัฒนาคุยเหรอไม่ยัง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 ไม่อยากเอาคนเนี้ยไม่เป็นไรก็เลือกไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพลังของคุณนี่มาเต็มมากนะครับพลังความแข็งแกร่งนะครับพลังของการที่ได้เริ่มต้นนะครับอ่ามีโอกาสเหมือนกันนะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะพัฒนานะครับจงเป็นคนเลือกนะครับอย่าเป็นตัวเลือกให้กับใครนะครับถ้าเขายังไม่ตัดสินใจเลือกคุณไม่เป็นไรฉันก็พร้อมจะมีทางเลือกของฉันได้อย่างนี้นะครับก็จะทำให้คุณมีความแข็งแกร่งนะครับและก็นะครับในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนมีโอกาสพัฒนานะครับคนคุยนะครับมีโอกาสเปลี่ยนสถานะได้เลยเหมือนกันนะครับถ้าคุณมีสิ่งนี้เพียงพอนะครับคุณมีความแข็งแกร่งนะเขาจะค่อยๆไหลเข้ามาทางคุณนะครับอ่าหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าคุณไม่อยากเลือกคนนี้นะครับคุณก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้าไปอีกนะครับอ่ มีพลังของสามถ้วยนะครับพลังของกัลยาณมิตรนะครับพลังของ connection นะครับเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะได้คุยกันอย่างดีแล้วนะครับกับคนคุยคนนี้นะกับคนที่คุณโฟกัสนะครับหรือถ้าไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวจะมีเพื่อนฝูงแนะนำคนใหม่เข้ามาหาคุณอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับดวงค่อนข้างจะเปิดมากๆเลยนะครับแต่ต่อให้เป็นคนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นคู่รักสูงมากๆเลยนะถ้าคุณอยากได้นะครับเรียกได้ว่าหล่อหรือสวยเลือกได้เลยนะครับเสน่ห์ค่อนข้างจะดีพลังค่อนข้างจะมาแรงเลยนะครับแล้วก็มีความรุ่งโรจน์โชติช่วงรอคุณอยู่ด้วยนะครับในช่วงปลายเดือนมีโอกาสจะพัฒนานะครับคนคุยกลายไปเป็นคู่รักนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเจรจากันได้นะครับหาจุดตรงกลางร่วมกันได้ด้วยนะครับมีเฮโลฟานะครับเป็นการมองกันในแง่ดีนะครับส่งเสริมกันไปเรียกได้ว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีแล้วก็มีความเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันด้วยนะครับอ่ะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นคนรักได้เลยนะครับสำหรับคนคุยชาววันพฤหัสบดีนะครับ แม่ถือว่าดีทั้งคนมีคู่และคนมีคนคุยเลยนะครับมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเดือนแห่งความรักนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับขอดวงความรักคนโสดนะครับ ชาววันพฤหัสบดีด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับชาวโสดนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แม่สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับคนมีคู่คนมีคนคุยนี่ถือว่าดีเลยนะคนมีคู่ดีมากหวานมากคนมีคนคุยก็มีโอกาสพัฒนานะแต่คนโสดนี่สิทำไมมันเป็นอย่างนี้อะครับคนโสดนะคุณจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อกับความรักนะครับแล้วก็บางวันก็อยากจะอยู่คนเดียวนะครับแต่บางวันก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับแต่คุณจะเป็นคนที่เลือกเยอะเอางี้ดีกว่านะครับคุณเป็นคนที่เลือกเยอะคุณจะเป็นคนที่ต้องการความซื่อสัตย์แล้วนะครับอ่าเพราะเป็นไปได้นะครับว่าชาวโสดวันพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะผิดหวังกับความรักโดนหักหลังโดนความไม่ซื่อสัตย์ทำร้ายจิตใจมาก็เป็นไปได้นะครับสิ่งที่คุณต้องการเป็นหลักเลยนะในเดือนแห่งความรักนี้นะครับคุณไม่ได้ต้องการความรักแต่คุณต้องการคนที่ไว้วางใจได้นี่เป็นเป็น justice นะครับจะเป็นสิ่งที่คุณโหยหาที่สุดเลยนะครับเป็นห้าเหรียญเลยนะครับ ใครเข้ามานะครับถ้าคุณเห็นอาการว่าเขามีใครมีเจ้าของหรือว่าดูแล้วไม่น่าไว้วางใจนะสำหรับใครที่จะไปจีบหนุ่มสาวชาววันพฤหัสสิ่งแรกที่คุณต้องมีอยู่เลยนะครับคุณจะต้องเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งเท่านั้นนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเขาจะตัดเฟสคุณออกจากชีวิตได้เลยนะครับและถามว่าจะมีคนเข้ามามีมาเรื่อยๆนะครับแต่มันจะพังทลายไม่เจอสักทีนะครับเอางี้ดีกว่านะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับคุณต้องการคนซื่อสัตย์แต่คนที่เข้ามานะครับยังไม่ได้สมหวังกับการรอคอยสักทีมีเข้ามาไหมมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับจะมีมาสักอ่าเลยเลยต้นเดือนไปกลางๆเดือนเนี่ยจะมีคนนู้นคนนี้นะครับจะมีเจ็ดเห เจ็ดเหรียญเข้ามานี่หมายถึงว่าเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์แต่จะมีเหตุให้พังทลายทุกครั้งไปนะครับเรียกได้ว่าดวงไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะครับไม่สมหวังกับการรอคอยสักเท่าไหร่นะครับคนจริงใจไม่ค่อยจะมีหาได้ยากซะเหลือเกินอ่ะใครจะมาเป็นคนจริงใจให้คนคนนั้นนะครับให้เป็นคนคนนั้นให้กับชาวโสดพฤหัสบดีได้ไหมนะครับปลายเดือนมีลุ้นนะครับมีลุ้นเหมือนกันนะครับจะมีคนเข้ามาแบบโอ้โหเต็มๆเลยนะครับแต่ก็จะมีคนที่มาทำให้คุณเจ็บหัวใจเจอรักสามเศร้าจะเป็นอย่างนี้นะครับดวงจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเวลาคนเข้ามานี่ก็จะมาแบบเติมเติมเต็มมีมากกว่าหนึ่งคนเอางี้ดีกว่านะครับดวงปลายเดือนนะจะมีหนึ่งในนั้นนะครับถ้าคุณเลือกถูกนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีนะครับจะมีในนั้นนะครับหนึ่งคนนะครับถ้าคุณเลือกถูกจะเป็นคนที่มาเติมเต็มให้คุณเลยนะเป็นสิบเหรียญเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็น Empress มาด้วยนะครับเป็น Empress ที่หมายถึงความเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์คุณจะต้องระงับก่อนให้ได้ก่อนนะครับคุณอย่าไปโหยหามากนึกออกไหมครับให้เขาเข้ามาชอบคุณเองนะครับให้เขามารักคุณเองคุณจะต้องมีความ fulfill มีความเติมเต็มในหัวใจก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไปโหยหายิ่งไปวิ่งไล่ตามนะครับคุณจะเจอแต่ความผิดหวังซ้ำๆซากๆนะครับจะไปเจอกับเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจนะครับบางทีก็เจอคนมีเจ้าของแล้วก็ทำให้คุณเบื่อหน่ายความรักนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ชาววันพฤหัสบดีชาวโสดคุณต้องมีเลยนะคุณต้องระงับความต้องการให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ทำตัวเองให้มีคุณค่านะครับทำตัวเองถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับก็ดูแลตัวเองทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้รู้สึกเลิศไปเลยนะครับรอให้คนเข้ามาหาหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะครับคุณก็มุมานะสร้างเนื้อสร้างตัวทำตัวเองให้ดูดีนะครับอัพตัวเองขึ้นมาให้มีคุณค่านะครับให้เป็นราชินีหรือเป็นราชาให้ได้นะครับสำหรับชาวโสดนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับความรักดีๆถึงจะเข้ามาหาคุณนะครับแต่ถ้าว่าคุณไปใช้ความต้องการเป็นที่ตั้งนะครับใช้ความโหยหาเป็นที่ตั้งนะครับไม่ว่าจะโหยหาแบบไหนก็ตามนะครับมันก็จะทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจและคุณจะผิดหวังซ้ำๆซากๆนะครับสำหรับดวงความรักคนโสดชาววันพฤหัสบดีนะครับมีโอกาสจะเจอความรักดีๆเหมือนกันนะครับแต่ก็อยู่ที่คุณเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสบดีนะครับอ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็จะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับและท่านใดที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็สามารถกดย้อนไปดูได้ใน playlist เลยนะครับและคลิปนี้ท่านเป็นประโยชน์กับท่านฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม